ครับสวัสดีครับกับผม Pee.Mejeidee นะครับและนี่คือเกมโรงเรียนซ่ากับคนป่วนนะครับผมโอ้ย และตอนนี้ก็เป็นตอนที่16สกปีกันแล้วนะครับผมไปลุยรับ quest กันเลยดีกว่านะครับผมโอ้ย และก่อนหน้านี้ต้องขออภัยนะครับที่หายไปนานนะครับผมหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนหรอกก็ไปทำงานนี่แหละ ไม่ว่างเล่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับ quest เนี่ยครับเราก็มาประสิทธิ์วิชา พิเศษกันดีกว่านะครับผมปรับท่านอาจารย์นะครับคนไร้บ้านนะครับผม เฮ้ยว่าไง ไป ลุงผมเอาวิทยุมาให้ลุงสอนวิชาให้ผมหน่อย เนี่ยวิทยุที่ลุงต้องการดีดีดีฉันใกล้จะครบแล้วฉันอยากจะไปมิติที่3เต็มทีแล้ว และวันนี้นะจิมมี่เรามาเรียนท่า step คลิกกันนะครับฟรีคลิกฟรีคลิกฟรีคลิกนะ ต่อย2ทีแล้วก็ ป๊ากเข้าให้ไม่ใช่1 2 3 4ไอ้เชี่ยเด้งออกทำไม ไม่ใช่ ฉันบอกให้นายฟรีคลิกอย่างนี้นั่นแหละนั่นแหละที่ต้องการ ฟรีคลิก นั่นแหละนั่นแหละ และ4ฟรีคลิกนั่นเข้าไปดีมากจิมมี่นั่นแหละที่นายต้องการไม่ใช่ว่าเตะไม่ใช่ว่าต่อยอย่างเดียว นายจะต้องรู้จักการเตะบ้างนะแล้วก็ไป ประจนภัยในโลกของนายต่อได้เลย ได้ครับผมได้ โอเค quest ของเราก็ quest ในโรงเรียนแล้ว quest หลังบ้านเด็กเนิร์ดนะครับผม ไปรับ quest ที่โรงเรียนกันดีกว่านะครับผมโอ้ย เฮ้ยสวัสดีเด็กเนิร์ด เนิร์ดพ่อมึงดิ <laughs> เราก็กุป่วนเกรียนไปเรื่อยนะฮะ จิมมี่นายยังไม่ตายอีกเหรอตายสิมึงดิ quest มันบอกว่าเราอยู่ชั้นบริเวณนี้นะครับผมวิชาภาษาอังกฤษนั่นเอง ครูภาษาอังกฤษกูก็โอ้โหซดเหล้าไม่ลืม เอ้ยจิมมี่สวัสดีนายมันสุดยอดเลยนะเอ้ยเฮ้ยอาจารย์มึงเมาแล้วเนี่ยมึงไปบ้านไปนอนจิมมี่นายรู้ไหมอาจารย์เอาเหล้ามานี่เอ้ยไม่ได้นี่มันของฉันฉันไม่แบ่งให้นายหรอกนายเด็กเวรเอ้ย <laughs> มึงก็ไหลไปเรื่อยนะหมดขวดเอ้ย กูเพิ่งจะกินเมื่อกี้นี้มันหมดได้ยังไงวะ เหล้าหมดเว้ยรู้ไหมฉันต้องอยู่โรงเรียนโง่ๆแห่งเนี้ยกับสอนเฮ้ยมึงจะมาบอกว่าโรงเรียนโง่โง่สิวะต้องมาสอนเด็กโง่ๆอย่างพวกแกนี่ไงเอ้ย <laughs> กูก็ไปเรื่อยนะฮะ มันบอกให้โอเคติดตามนะครับผมติดตาม ไม่รู้ติดตามใครแต่กูไปก่อนแล้วกัน เร็วๆๆๆๆๆไปติดตามไม่รู้ติดตามใคร กูต้องตามมันให้ทัน ติดตาม นะฮะ ว่าเจ้าอาจารย์คนนี้มันไออาจารย์ใหญ่รถอาจารย์ใหญ่นี่ไงอ๋อไม่ใช่รถอาจารย์ใหญ่ไอรถที่มันไปฟ้องครูใหญ่นะฮะ กูวิ่งไล่ตามรถก็ได้รถมึงวิ่งช้ามาก กูยังไงก็ตามทันนะฮะ ตามไปอย่าให้มันรู้ตัว นี่มึงไม่รู้ตัวจริงๆเหรอ นี่กูจะชนมึงอยู่แล้วเนี่ยอย่าไปชนมันอย่าไปชนมัน <laughs> มันก็ชิดไป เหมือนมีอะไรมาตาม สงสัยขับรถนี่ไม่เคยมองกระจกหลังเลยมั้งเนี่ย เบรกด้วยเบรกด้วยเว้นระยะห่างนิดนึงนะครับผม เราติดตามนะครับผมว่าบ้านเจ้าไอ้ครูคนนี้ มันอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็จัดการป่วนได้เลยนะครับเฮ้ยมันเริ่มห่างแล้วนะจิมมี่ จิมมี่ มันห่างแล้วนะเว้ย มันห่างมากแล้วนะเว้ยจิมมี่ นายจ้องตามไม่ทันนะเว้ย กูวิ่งเลยดีกว่า น่าจะ ไวกว่ามั้ง จิมมี่มันห่างแล้วนะเว้ย จิมมี่ไวๆโอ้โหมึงเอ้ยไม่ทันว่ะ นี่โมโหแล้วนะมึงไอ้ห่าเวรเอ้ย เอ้ยนั่นจิมมี่จิมมี่เอ้ย อะไรแล้วครู คืออย่างนี้นะคือฉันก็ไม่รู้จะอธิบายเธอยังไงเพราะกูก็ฟังมึงไม่ออก <laughs> ใจเย็นก่อนครูวางถุงกาว นั่นสิฉันต้องวางถุงกาวก่อนแล้วล่ะโอ้ย จิมมี่ฉันมีเรื่องอยากให้เธอช่วยฉันนะคือเคมีฉันนั่นฉันมีสูตรลับของฉันแล้วตอนนี้เคมีตัวสูตรลับของฉันน่ะมันหายไป นายยังไงก็ช่วยเอามาให้ฉันหน่อยได้ไหม ได้กูวันวันหนึ่งกูเจอแต่ อาจารย์อะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคเราไปรับ quest เรียบร้อยกับไอ้ครูภาษาอังกฤษเมื่อกี้ หายไปแล้วนะฮะ ทำไม่สำเร็จข้ามแม่งเลย เราก็มา อะไรล่ะกูยังไม่รู้เลยว่าให้มันทำอะไร อู้ไกลชิป บริเวณนู้นเลยเหรอโอเคได้งั้นกูต้องจักรยานสินะ <laughs> จักรยานกูก็อยู่ข้างบนเฮ้ย กูอยู่นี่ ไป โอ้ยเกือบชนเด็กเวร ครูไปผมไปข้างนอกก่อนนะโชคดีแก อ่ะถึงแล้ว ชึบ ที่นี่แหละ <laughs> โทษทีเกือบชนมึงนะ เฮ้ยจิมมี่นี่ไงของที่อาจารย์ต้องการเอาไปเลย ขอบใจมาก รักษามันดีๆนะมันสำคัญมาก ถ้ามันสำคัญมาก มึงเอาเชี่ยจักรยานโก ไอเด็กเหี้ย ไอสัตว์จักรยานโก ไอเชี่ยแม่งจักรยานกู โอ้ชนผิด คนผิดคน โอ้จักรยานกูหายไปแล้วอ๋ออยู่นี่ ง้างเน้นเน้นง้างเน้นเน้น เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอสัตว์เอ้ยใครทำกู มึงไม่เกี่ยวกับกูไปอุ้ยเด็กเจ้าถิ่น ไม่ว่างมาเล่นกับมึงแล้วมันมีเวลาจำกัดนี่หว่าเราให้เราทำอะไรวะโอเคอยู่ซอยนู้น อยู่ซอยนู้นกูไปก่อนละ โอ้เลือดเหลือครึ่งหนึ่งเลย กูยังไม่ทำหาเลย quest กูจะจบไหมเนี่ยอ้าว สวัสดี นี่ของครับลูกพี่ เนี่ยแหละที่ฉันต้องการเอาดีมากจิมมี่ อ่ะ เอาคอยกระจายของใช่ไหมได้ โอ้มันไกลอ่ะ ไม่มีจักรยานอะไรเลยอ่ะ โอ้ยทางตันเวนแล้วเราจะไปหาจักรยานที่ไหนแล้วเนี่ย ตีนเปล่าก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ย จะปล้นรถแถวนี้เหมือน GTA ก็ไม่ได้ โอ้ยจักรยานแถวนี้มีไหมเนี่ย เนี่ยกูปล้นรถข้างหน้าอู้ข้างหน้าไงรถจักรยานแต่มันขี่ไปแล้ว <laughs> อันนี้นี่วิ่ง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  มาส่งของครับผม ดิเวอรี่ถึงที่ขอบใจนายมากนะ ไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้ไอ้ห่าแม่งเราส่งของไม่พอนะมัน นี่ไงจักรยานเอ้ย จักรยานของนายเหรอกูขอยืม เอ้ยจักรยานกูไอ้เชี่ยเอ้ย ปัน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 ร้านตัดผม วืบนี่ถึงแล้วลุงไปเลยลุง นี่ของครับ ขอบใจนายมากนะจิมมี่ ที่ไหนต่อข้างหน้าโอเคข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้ากูก็ไปสิ มัวแต่ข้างหน้าข้างหน้าอยู่นั่นแหละ ปัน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  นี่ไงอยู่นี่เอง ว้าบทิ้งรถนี่ถึงที่หมาย นี่มันยาของด็อกเตอร์นี่นะโอ้ขอบใจมากนะ ฝากขอบคุณด็อกเตอร์ด้วยได้ ไปอีกคนนึง จะหมดเวลาก่อนไหมอีกคนนึงอยู่ไหนโอ้อยู่ไหน พ่องอยู่ในโรงเรียน <laughs> อีห่า อยู่โรงเรียนว่ะไปขี่ทางตันเปล่าวะข้างหน้า อ๋อไม่ใช่ทางตันทะลุได้เยี่ยม หลบไปลุงเอ้ยอย่าเกะกะ โอเคยังมีเวลาอยู่นะครับผมอยู่บริเวณในโรงเรียน ข้างในสุดเลยโอเค ปานไป ไลน์แมนมาส่งของครับ เฮ้ยหลบไปเด็กเกรียน ไม่รู้จักแล้วจิมมี่ ขาใหญ่แห่งโรงเรียน แน่ ลง เฮ้ยมึงอย่ามาเปรี้ยวกูจะส่งของไอ้ห่าเอ้ยเห็นกูไม่ได้เลยห่าเจ้าพวกนี้ เราเป็นศัตรูกับพวกไอ้พวกเด็ก โอเคแล้วเราก็ต้องไปเอ้ยจิมมี่ทำไมนายเธอไม่เข้าเรียนแล้วไอ้เด็กเหี้ยพวกนี้ทำไมมึงไม่จับมันล่ะ ฮะจับแต่กลัวไอ้ leader นี่ก็อีกหนึ่งตัว เฮ้ยเธอชนผู้หญิงแล้วไม่ขอโทษไอ้เชี่ยอะไรเรา โอ้ย เราต้องเข้าไปโรงเรียนอีกเหรอ ตอนนี้โรงเรียนอันตรายมากเลยนะ โอ้ยกูไปฆ่าแม่มึงเหรอ โอ้โหตามจริงๆ โอ้โห โคตรเยอะเลย เดี๋ยวกูใจเย็น โอ้ อ่ะเรียบร้อยแล้วด็อกเตอร์เนี่ยเหรออ๋อยาปลูกหนวดนั่นเองยาปลูกผมนะครับ ถึงว่าแต่ละคนที่กลัวไปให้นี่หัวล้านกันเป็นแถบเลยนะฮะ เฮ้ย จบสักทีกับ quest หนึ่งนะฮะ กับการถูกไล่ล่า <laughs> อย่างกับไปฆ่าแม่มึงมาแต่ไหนแต่ไรนะฮะ อ่ะเวลานอนแล้ว เวลานอน มึงก็ต้องเข้านอนเจเม่ ถ้ากูไม่นอนล่ะจะทำไม เจเม่ในเวลานอนนะ กูรู้แล้วกูจะไปนอนอยู่นี่ไงมึงไม่ต้องมาไล่กูได้ไหมมึงจะไล่กูทำเตี่ยอะไรล่ะ โอ้เหนื่อย นอนละวันนี้เดี๋ยวรับ quest พรุ่งนี้ต่อนะครับผม คลิปยังไม่จบนะไปต่อเลย เป็นเช้าที่สดใสที่เหมาะกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในโรงเรียนนี้นะครับผมเราไปรับ quest ที่บ้านเด็กเนิร์ด ส่วนไอ้ ครูภาษาอังกฤษช่างแม่ง <laughs> แม่งหายไปไหนก็ไม่รู้ บ้านเด็กเนิร์ดโอ้ยโทษที่ชนผู้หญิงโอ้ยอีกแล้วเหรอเธอไอเกมเนี้ยคือเด็กตัวเล็กนะครับกับ ผู้หญิงนะฮะห้ามทำร้ายนะครับผมและก็ มันไล่ยิงไล่จังเลยเว้ย บางทีกูขี่จักรยานในโรงเรียนกูก็ไม่ได้ตั้งใจป่ะ ไอเชี่ยมึงโลป้ายฮ่าฮ่าสมหน้าพวกมึง yes ไล่จริงไล่จัง จะไล่ไปถึงไหนเนี่ยฮะ เข้ามาในนี้แล้วปลอดภัยแล้ว เพราะว่าประตูรั้ว พอเราเข้ามาประตูรั้วก็จะถูกปิดไอ้เชียไม่ปิดวะโอเค เข้าไปรับ quest เลยดีกว่านะครับ เราการจัดวางเริ่มสวยหรูขึ้นมาแล้วจิมมี่ฉันกำลังต้องการตัวนายพอดีเอ้ยจิมมี่นายช่วยพวกเราได้นะนั่นสินายเจ๋งที่สุดเลยคืองี้นะเราต้องการอุปกรณ์ที่เสริมเติมแต่งกับที่นี่เพิ่มเติมอีกนะแต่ว่าตอนนี้เราไม่สามารถที่ออกไปได้เพราะว่าของที่เราต้องการน่ะอยู่กับพวกเด็กเกเรงั้นเหรอให้ฉันจัดการได้เลยจัดการให้นะครับผม กูก็มั่วซั่วตัวเหลงไป บริเวณข้างหลังนี้ใช่ไหมหยิบปืนขึ้นมา ทะลุเข้ามาตรงนี้นะครับผมอ้าวเด็กเนิร์ดทำลายเฮ้ยเจ้าพวกนี้มันกำลังจะมาเล่นเราแล้ว นะฮะ ยิงแม่งเลยยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเราต้องป้องกันที่นี่ให้ได้ นี่ ยิงเข้าไปโอ้ yes ฮ่าฮ่าไหนมีตัวไหนอีก ยิงเข้าไปโอ้ yes อ้าวหมดแล้วหมดก๊อก กูก็เหลือแต่หนังยางอะสิ เอ้ยง้างไป เอ้ยมันพังประตูด่านของเรามาแล้ว โอ้ยใครยิงกู โอ้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมขึ้นมาแล้วใช่ไหมฟาดแม่งเลยนี่ เดี๋ยวไม้เบสบอลดีกว่าลงไปหวดกับมันเลยดีกว่าตรงๆซื่อๆ เฮ้ยไอ้เจ้านี่ หนังยางเหรอหนังยางหนังยางเหรอหนังยางเหรอ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน หาแม่งโดนพวกเดียวกันเองนะ ตอนนี้เรามาช่วยเด็กเนิร์ดนะครับผมบริเวณไหนอีก โอเคเราต้องไปป้องกันตรงนู้นต่อเจ้าพวกนักกีฬามาโจมตีฐานแล้วนะฐานของเราแล้วนะครับผม กับไม้เบสบอลหนึ่งอัน ป้องกันฐานให้ดีพวกนาย กระป๋องยามาพร้อมๆเลยนะ ตึ๊ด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 ขึ้นมาบริเวณนี้มา เดี๋ยวฉันจัดการเองมาตั้งป้อมรอยิงได้เลยจ้า ไหนโผล่มาสิ กูตั้งป้อมรอแล้วนี่ สาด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 เข้าไปสาดเข้าไป จะไม่มีใครผ่านประตูนี้ไปได้ เจ้าพวกนักรักบี้ทั้งหลายนี่ เอ้ยไม่ใช่รักบี้เขาเรียกว่าอเมริกันฟุตบอลนะฮะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ใส่ชุดมาให้พร้อมก็ไม่หวั่นว้าย yes มา ใครไม่กลัวตายก็เข้ามา ยิงเข้าไป กระสุนปืนลูกยางนะครับผม เจ็บเข้าไปโดนเข้าไป headshot นี่ โอ้ยเจ็บจังเลยอ้าย เฮ้อมาเป็นลูกทางตรงอย่างนี้ก็เสร็จฉันเซ่ ยิงเข้าไปยิงเข้าอัดอัดอัดท้องอัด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 เข้าไปตัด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 โอ้ย มึงก็ไม่เข้า cover กันเลยเนาะไอ้สัส โง่ชิบหาย เรียบร้อย โอ้ย ถึงว่าล่ะเราเมื่อกี้เราเข้าที่บริเวณพวกนักกีฬา มันไล่ตีเรายับเลยนะฮะ ฮะเรียบร้อยนะครับ โอเคครับชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามกดหากดเหวอะไรก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมีในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมโอ้ย เล่นเกมแบ่งเวลาให้ถูกต้องตั้งใจเรียนหนังสือและเป็นเด็กดีของพ่อแม่กันด้วยนะครับสิ่งที่ไม่ดีในเกมนี้ก็อย่าไปลอกเลียน แบบกันนะครับผมอะไรที่ไม่ดีในเกมนี้ก็อย่าลอกเลียนแบบนะครับบ๊ายบายเฮ้ๆเข้าใจไหมไอเด็กเวร